มาถึงแล้วนะครับ รถทัวร์ที่น้องเดินทางมา เรารอมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้น้องเดินทางมาถึงแล้ว ตื่นเต้นมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับน้องกันนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ AngPao PingAn Family นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ เราจะมีสมาชิกใหม่มา1ตัวนะครับ สั่งตรงมาจากสมุทรปราการเลยนะครับ น้องเดินทางออกจากสมุทรปราการมาเนี่ย9โมงเช้า มาถึงอุดรเนี่ยโดยรถทัวร์นะครับ น่าจะมาถึงประมาณทุ่มถึง2ทุ่มนี่แหละครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ประมาณใกล้ๆจะ6โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวใกล้ๆทุ่มเนี่ยผมจะไปรอรับน้องที่บขส.นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปอีกทีนะครับ ตอนที่ไปรับน้อง ติดตามชมกันนะครับ ว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่สมาชิกใหม่ของ AngPao PingAn Family จะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะครับ ติดตามกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มารออยู่ที่บขส.แล้วนะครับ มานั่งรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ รถยังเข้ามาไม่ถึงเลย เดี๋ยวเราก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตื่นเต้นครับจะได้เจอน้องแล้ว นี่นะครับบรรยากาศของบขส.อุดรธานีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรานั่งรอน้องกันต่อไปนะครับ มาถึงแล้วนะครับ รถทัวร์ที่น้องเดินทางมา เรารอมาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้น้องเดินทางมาถึงแล้ว ตื่นเต้นมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปรับน้องกันนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่าน้องจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ รถคันนี้แหละครับมาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามารอรับน้องกันนะครับ นี่ครับคนขับ เห็นแล้ว โอ้ ขอบคุณพี่มากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ได้รับน้องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแง้มๆดูนะครับ ว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอดูหน่อย นี่นะครับน้อง เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านนะครับ เอานมให้น้ำเอานมกับน้ำให้น้องกินก่อนนะครับเพราะน้องเดินทางมา10 ชั่วโมงเต็มน่าจะเพลียและเหนื่อยมากนะครับ กลับบ้านกันครับ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ AngPao กับผิงอันก็กำลังจะมาดูสมาชิกใหม่กัน อ่ะค่อยๆเปิดลูก
ว่า
นี่เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ
มันเป็น
เดี๋ยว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 
มันเป็น เอง
เนี่ยดูก่อนน้องอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงโอ้ย
เฮ้ยสิงตลกจัง
น้องกลัวหรอกน้องยังไม่ชินไงนี่ไง นี่ไงน้อง Sugar glider เนี่ยน่ารักไหม แค่นี้กับลูก
เฮ้ยกลัวจังอ่ะ
น้องเพิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆแล้วเดี๋ยวพ่อจะชงนมให้น้องกินก่อน น่ารักไหมอย่าแกล้งมากเปล่า เรานี่
ตลกเสียง
ผิง นี่คือรูปที่เราเห็นในโพสต์ที่เขาขายนะครับเราเห็นปุ๊บเรารู้สึกถูกชะตาครับ เราก็เลยทักไปหาคนขายเลยครับ คนขายก็เลยส่งคลิปนี้มาให้เราดู ว่าเชื่องมากจับเล่นได้ติดมือติดคน ไม่ขู่ไม่กัดน่ารัก ถูกใจเรามากเลยครับ พอเราเห็นคลิปนี้ปุ๊บ เราก็ทำการสั่งซื้อทันทีเลยครับพอเราได้ของที่เราถูกใจแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูสมาชิกใหม่ของเรานะครับ Sugar glider เปิดแล้วนะครับ น้องน่าจะอยู่ในผ้านะครับตอนนี้ นี่ครับน้อง น้องเป็นลูซิติกเพศเมียนะครับ อายุ2 เดือนครึ่ง ดุครับตอนนี้ดุมากเลยจับไม่ได้เลยทั้งขู่ทั้งกัดโดนกัดมา2 ครั้งแล้วครับ เวลาจับนี่ต้องใช้ผ้าจับนะครับเพราะน้องอ่ะยังไม่คุ้นกับเราน้องเพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ นี่นะครับน้อง ยังจับไม่ได้นะครับ ดุมากตอนนี้ยังไม่คุ้นกันเลย เมื่อวานโดนเงียบมา2 ครั้งครับ เดี๋ยวคงต้องรีบทำความคุ้นเคยกันเร็วๆนะครับ แต่น้องน่ารักครับ